สวัสดีครับ ผมนายนพชัยสุภชระนะครับผม ในส่วนของผมเนี่ยผมทำในส่วนของ Texture นะครับผมก็ Texture ทั้งหมดที่เห็นก็ผมเป็นคนทำครับผม
สวัสดีครับ ผมนายปณัฐพงษ์มากมลนะครับ 6605861ครับ ผมทำในส่วนของโค้ดนะครับ แล้วก็ Unity นะครับ
สวัสดีครับผมนวพลรอดแก้วทำ3D Asset ทั้งหมดครับผม
โอเคครับสำหรับแนวคิดในการสร้างเกมนี้นะครับ ก็แรงบันดาลใจที่ผมเคยบอกเมื่อตอน midterm ก็คือ Alien Isolation กับ Dead Space นะครับ แล้วผมก็ได้ไปลองเล่นเกมยุค Play 2 ต่างๆนะครับ ซึ่ง Texture ต่างๆแล้วพวกนี้มันจะมีความแบบแตกๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมชอบมาก ผมอยากให้เกมของผมมันออกมา คล้ายๆเกมยุคนั้นนะครับ ผมจึงเลือกให้เป็นแบบนี้นะครับผมเลือก Texture ให้ดูเหมือน Play 2 มากขึ้นนะครับผม ใช่แล้วครับผม ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากให้เกมของผมออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
เอาละครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของ gameplay ครับที่ผมเป็นคนทำนะครับ แล้วมาเริ่มกันดีกว่า เริ่มจากเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็คือ ส่วนที่ทางไปนะครับ แต่ว่ามันปิดอยู่นั่นเอง สิ่งที่เราต้องทำนะก็คือการ กดการแบบเดินไปหาปุ่มสวิตช์นะครับ ในการเปิด airlock นั่นเอง โดยผมได้ใช้เคาน์เตอร์เป็นตัวนับครับ มีทั้งหมด2จุดด้วยกัน นี่ครับ นี่เป็น message อันนี้เป็นประตูอัตโนมัตินะครับ สิ่งแรกที่ผู้เล่นจะต้องไปนะครับ อ๋อ ผมลืมบอกครับว่าตรงนี้คือ cafeteria ครับ จะเป็นศูนย์กลางของทางเชื่อมกันไปทั้งหมดนะ ประตูนี้จะเป็น control room นะครับ ประตูนี้จะเป็นทางไป restroom และ research room ซึ่งก็ยังล็อกอยู่ และทางนี้ครับจะเป็นทางไป engine room ซึ่งก็ยังล็อกอยู่เหมือนกัน แล้วที่สิ่งแรกที่เราไปนะครับ คือ control room นี่ เราจะเดินเข้าไปก่อนนะครับ แล้วไปกด ปุ่มเปิด ประตูของ engine room ที่ตรงนี้นะครับ ตัวตรงกลาง ประตูของ Engine Room ก็จะถูกเปิดขึ้นนะครับ อันนี้จะมีเสียงเอฟเฟกต์ที่ผมใส่มาปนๆมานะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรส ซึ่ง Engine Room นะครับ ก็จะมี ซึ่ง Engine Room นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็นสวิตช์2อันนะครับ อันนึงจะใช้เปิด ประตูของ Restroom ครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ที่เอาไว้เปิดกับ นี่ อ๋อ เปิด Airlock ครับ นี่ครับ ประตู Restroom ก็จะเปิดออกนั่นเอง เสียงอะไรวะ ซึ่งอันนี้ครับจะเป็น2ทางครับ ตัวที่ผมเนี่ยอยากให้ผู้เล่นเนี่ยไปทางซ้ายก่อน เพราะว่า จะให้ผู้เล่นได้เห็นนะครับว่าประตูเนี่ยมันล็อกอยู่มันต้องใช้กุญแจ ซึ่ง กุญแจเนี่ยก็ต้องหาจาก ห้อง Research Room นะครับ เห็นไหมวะ นี่จะเป็น Access ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกุญแจที่ผม มาได้เนี่ยครับ ซึ่งที่ผมใช้เป็นลูกบอลคริสตัลนี้ก็เพราะว่าทำเสียงไม่ทันก็เลยใช้เป็นลูกบอลคริสตัลเพื่อให้ผู้เล่นเห็นนะว่าเราต้องกดตรงไหน ซึ่งเราเนี่ยพอได้กุญแจแล้วเราก็จะนำไปเปิดที่ห้อง Control Room นี่นะครับปุ่มซ้าย แล้วก็เดินกลับไปที่ห้อง Restroom ได้เลย ประตูจะเปิดแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องพักผ่อน ซึ่ง กุญแจที่เราใช้เปิดครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ เราได้ยินเสียงเป็นเสียงกรี๊ดนะครับ ก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ เราต้องไปเช็คหน่อย ซึ่งพอเปิดตรงเมื่อกี้นะครับ เราจะได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ย ก็คือ ประตูแอร์เราก็จะเปิดแล้ว เหมือนแบบได้ยินเสียงกรี๊ดมาจาก ฝั่งอื่นนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะเดินกลับไปได้เลย ประตูแล้วก็จะเปิดครับ ซึ่งเกมของพวกเราก็จะจบตรงนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นส่วนของ gameplay นั่นเอง
ในสิ่งที่พวกผมได้เรียนรู้นะครับ ก็แน่นอนเลยครับ ก็คือได้รู้เกี่ยวกับเครื่องมือในการทำเกมอย่าง Unity นะครับผม และส่วนของผมเนี่ยคือส่วนของการทำ Texture ก็ได้เรียนรู้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างในการทำ Texture ของผมนะครับผมส่วนปัญหาและอุปสรรคนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเรื่องของเวลานะครับ คือผมเป็นหัวหอกแต่ว่าผม จัดสรรเวลาไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยทำให้งานมันออกมาอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่วิธีการแก้ไขก็คือ เลิกคิดมากและเริ่มลงมือทำเลยครับผม นี่คือการแก้ไขของกลุ่มพวกผมนะครับ แล้วก็การประสานงานนะครับ ส่วนใหญ่การประสานงานจะ <coughs> ค่อนข้างช้านะครับผมก็คือแบบว่า คนหนึ่งสั่งไปอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ฟังอะไรอย่างนี้ครับผมเหมือนผมก็เหมือนกันแบบ เพื่อนสั่งให้ทำอะไรผมก็ลืมทำเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาครับผมครับก็ในส่วนของผมคือทำ texture นะครับ ผมขอให้คะแนนตัวเองอยู่ที่10 เต็ม 10ครับผมเพราะว่าผม ค่อนข้างที่จะทำ texture เยอะพอสมควรครับผม แล้วก็รายละเอียดหลาย ๆ อย่างผมก็พยายามเก็บ นะครับ ก็เลยมองว่า 10 เต็ม 10 ก็โอเคครับผมครับ
ก็ส่วนปัญหาที่ผมพบครับผมก็จะเป็นเรื่องของกำหนดการอย่างแรกครับผมเนื่องจากว่าเราวางแผนเวลาได้ไม่ดีครับผม Asset ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Asset ที่ เอามา reuse ใช้ซ้ำรัวๆครับผมทำให้มันดูน่าเบื่อครับผม ส่วนเรื่องที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการ Export Asset ต่างๆครับผมโดยโมเดลของผมครับผมมันปั้นจาก Blender แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างครับผมผมไม่สามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ FBX ได้ครับผม ก็ วิธีการแก้ไขครับผมผมใช้วิธีการในการลองเปลี่ยนไฟล์ในการ Export ครับผมซึ่ง แต่ละไฟล์ก็จะมีปัญหาไม่เหมือนกันครับผม ก็แก้ไปตามสถานการณ์ครับ
การให้คะแนนครับผมขอสัก9แล้วกันครับเพราะว่าผมเป็นคนปั้น Asset ทั้งหมดครับผมแล้วก็Asset ทั้งหมดนี่คือใช่ครับผมเป็นคนปั้นเองหมดเลยครับผม โดยที่แต่ละ Asset ก็ผมอยากลองผิดลองถูกกับการทำอะไรใหม่ๆด้วยพวก หลอดทดลองเอยอะไรเอยผมไม่เคยทำพวก Asset ประเภทนี้มาก่อนนะผม
ในส่วนของผมนะครับที่เป็นคน ทำ Unity ส่วนใหญ่แล้วก็ ทำโค้ดนะครับ ปัญหาที่เจอก็ ปัญหา basic ครับก็คือโค้ดใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้เอง แล้วก็ 3D Game Kit นะครับที่บางครั้งก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ บางครั้งมันก็หลอนๆนะแบบอยู่ดีก็กดสวิตช์ไม่ได้อยู่ดีนู่นนี่ไม่ได้ครับ แต่สุดท้ายก็หาทางแก้ได้อีกครับ ก็งมไปเรื่อยๆ เปิด YouTube บ้าง ถามเพื่อนที่เป็นงานบ้าง ส่วนการให้คะแนนนะครับ ผมคิดว่างานนี้ผมค่อนข้างที่จะทำหนักพอสมควร เพราะส่วนใหญ่ผมก็ทำผิดหมดเลย ทั้ง จัดแบบนิดหน่อยแล้วก็โค้ดส่วนใหญ่ครับระบบ gameplay เนี่ยผมขอ 10 คะแนนเต็มเลยก็ได้ครับ
ที่อยากจะฝากนะครับก็คือ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ก่อนนะครับ ที่ ทำให้พวกผมได้รู้นะครับ พวกปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ส่วนรุ่นน้องนะครับ ก็ฝากว่าถ้าอยากมาเรียน สาขาเกมและอยากเรียนพื้นฐานแล้วก็ หรือว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนสาขาพวกพี่ได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่อยากจะฝากก็ขอบคุณ ทุกคนแล้วก็อาจารย์ที่มาเข้ามาดูครับผมโอเคครับขอบคุณครับ ครับ